ก็เป็นรายการที่เราให้ความสำคัญมากนะครับ เพราะว่าเป็นรายการที่จะมีผลในการ qualify ไปโอลิมปิกที่กรุงปารีสด้วยนะครับ แล้วก็เป็นที่น่ายินดีนะครับว่านักกีฬาของเราส่วนใหญ่ก็ทำผลงานได้ดีนะครับ มีเข้ารอบที่ขณะนี้เนี่ยก็เป็นรอบ สิบหก คนสุดท้ายหรือว่า สิบหก ทีมสุดท้ายนะซึ่งก็มีนักกีฬาของเราเกือบจะครบหมดทุกประเภทนะก็หวังว่าในพรุ่งนี้แล้วก็วันต่อๆไปนะครับ โดยเฉพาะวันที่จะเข้าไปชิงชนะเลิศวันอาทิตย์เนี่ยก็จะมีนักกีฬาของเราได้เข้าไปนะครับแต่ต้องยอมรับนะครับว่ามาตรฐานการแข่งขันครั้งนี้เนี่ยสูงสูงมากนะเพราะว่าทุกประเทศส่งยอดฝีมือกันมานะเพื่อที่จะมาเก็บ ranking นะเพราะฉะนั้นเนี่ยทัวร์นาเมนต์นี้ก็จะมีความน่าตื่นเต้นนะครับแล้วก็จะได้สัมผัสกับนักกีฬาระดับ World Class จริงๆนะซึ่งถือว่าเป็นโอกาสที่ดีนะครับเมื่อกี้ก็ได้ได้หารือกับทางสมาคมก็อยากที่จะเอาเด็กนักเรียนเนี่ยเข้ามาชมนะครับการแข่งขันระดับโลกแบบนี้ให้มากขึ้นนะครับเราก็จะประสานไปทั้งที่กทมนะครับแล้วก็โรงเรียนที่อยู่ใกล้ๆเนี่ยนะครับเพื่อที่จะนำเด็กนักเรียนนะครับได้มาสัมผัสบรรยากาศการแข่งขันกีฬาระดับโลกครับครับนอกจากเรื่องของการท่องเที่ยวนอกจากมีอย่างทัวร์นาเมนต์นี้มีนักกีฬาที่เดินทางเข้ามาเนี่ยสามร้อยกว่าคนนะและรวมสตาฟโค้ชรวมอะไรต่างๆเนี่ยก็หลายร้อยชีวิตนะครับแล้วก็เป็นการที่จะอยู่ในระยะยาวด้วยนะครับเป็นอาทิตย์เนี่ยก็สามารถที่จะสร้างรายได้นะครับสร้างเรื่องของเศรษฐกิจได้ นอกจากนั้นที่สำคัญก็คือเรื่องของความที่เราจะมีโอกาสนะครับได้เปรียบในเรื่องของความคุ้นเคย เรื่องของสภาพแวดล้อมต่างๆในการที่จะทำผลงานนะซึ่งผลงานในช่วงนี้เนี่ยทัวร์นาเมนต์แบบนี้เนี่ยเป็นทัวร์นาเมนต์ที่ทุกคนนะระดับโลกเนี่ยต้องมานะเพราะว่าจะมาเก็บคะแนนเพื่อไปโอลิมปิกกันนะครับก็เป็นโอกาสที่ดีมากนะครับทั้งในแง่ของการพัฒนากีฬาในแง่ของการเปิดโอกาสให้พี่น้องคนไทยได้ดูทัวร์นาเมนต์คุณภาพระดับโลกนะครับได้สัมผัสนักกีฬาระดับโลกนะแล้วก็เรื่องของการท่องเที่ยวเรื่องของรายได้ต่างๆด้วยนะก็เราก็สนับสนุนเต็มที่นะครับในการที่จะมีโอกาสในการเป็นเจ้าภาพกีฬาระดับโลกแบบนี้ครับ